ครับ มาจีมาจ้า ก่อนไปทำงาน ไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะกูโดดกะ อย่างเซ็ง งานเพิ่งเลิกห้าทุ่ม เดี๋ยวหกโมงเช้าต้องไปทำอีกแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรมาเล่นเกมก่อนก็ได้ เข้าเกมเลยไม่รอช้า น่าได้สักแป๊บหนึ่งอยู่ เอาตรงนะลืมเนื้อเรื่องละ เรื่องมันเป็นยังไงกูลืมไปแล้วอย่าสนใจเลยนะ เอาไว้ว่า จีบสาวก็พอ เออตีห้าต้องอาบน้ำนะ ไอ้เหี้ยติดลิขสิทธิ์ด้วยเพลง กูเพิ่งไปเห็นในไลฟ์ เพลง
Love, love, mystery. Love, love, mystery. Love, love,
เซ็งเกิน
mystery. Mystery. Love, love, mystery.
ขึ้น
Love, love, mystery. Love, love, mystery. Love, love, mystery. Mystery.
ต่อเลย ยังไงไม่รู้แหละ เรื่องเป็นไงก็ช่างแม่งมาต่อ <laughs> เอาเป็นว่าคร่าวๆก็ คือจีบสาว เสียงเกมดังไปเปล่าวะ ไม่ดังไปเปล่าดังจริง
เดินผ่านตรงนี้อีกแล้ว
ถามใหม่
จะเจอเด็กแว่นเพี้ยนๆคนนั้นไหมเนี่ย อุ้ยโหยอะไรของเธอเนี่ย
นายนั่นแหละ จะเดินเร็วไปไหน เราอุตส่าห์คำนวณความเร็วในการเดินของนาย แล้วก็ระยะทางอย่างแม่นยำแล้วเชียว ว่าจะต้องหยุดอยู่ตรงหน้านายในระยะ
อะไรวะเนี่ย
สามสิบเซนติเมตร
อะไรของเธอเนี่ย
ทำไมนายไม่ไปห้องวิทย์ตามสัญญา
ป่วย กูบอกตรงๆเลย
เออเราไม่ได้ confirm สักหน่อยว่าจะไปอ่ะ เธอก็พูดเองเออเองไม่ใช่หรอ
เออ
ก็จริงแฮะ นายก็มีเหตุผล เราสื่อสารทางเดียวเกินไป
งอนซะอีก
เออเธอโอเคไหมอ่ะ
ไม่ต้องมายุ่ง ไอ้คนไม่รักษาสัญญา
เฮ้ยแต่ว่าเราไม่ได้สัญญาอะไรเธอเลยนะ
แล้วมึงเป็นใครเนี่ย
งั้นก็ไอ้คนไม่มีน้ำใจ
เออ
เอ่อ
ด่ากูอีก
ถ้าวันไหนว่างเราจะแวะไป
จริงเหรอ สัญญานะ
อืม คราวนี้สัญญาจริงๆละ
ด่ากูเฉยเลย ถ้าไม่ติดตรงน่ารักนะไอ้เวร
อะไรของเขานะ
มันบังคับกูไปเลยนะ
เข้าเลยครับ อืมแจ็คตัน สวย สวยครับ
แจ็ค คืนนี้เราว่าจะไปที่ห้องวิทย์อะ พอดีมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งขอให้ช่วย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันอะเขาแค่บอกว่าเข้าไปทดลองในนั้นไม่ได้อะ
หรือตำนานห้องวิทย์จะมีจริง
ตำนานอะไรหรอ
ก็ว่ากันว่าถ้าใครเข้าไปทดลองในห้องวิทย์ตอนสี่ทุ่มจะเจอผีนักวิทย์ เช้ามาจะสภาพเหมือนไม่มีสติ
เอาแล้ว
โดนผีเข้า พูดไม่รู้เรื่อง บางคนถึงขั้นเป็นอัมพาต ล่าสุดแก๊งนักวิทย์โอลิมปิกก็โดนไปสองคนทำให้โรงเรียนเราไม่มีเด็กไปแข่ง
เรื่องใหญ่แล้วเนี่ย
เชี่ย
ถ้างั้นสี่ทุ่มเราลองไปดูกันเถอะ
เออ
<laughs> อ้าว
สี่ทุ่มเรากับแจ็คติดเคสอะต้องไปปัดเป่าวิญญาณเด็กแว้น
ชนะ
นี่หาเรื่องให้เราลุยเดี่ยวอีกแล้วแล้วไอ้งานเด็กเว้นอะไรนั่นมันใช่งานโรงเรียนเหรอ
เออ
ก็ต้องหาเงินเข้าชมรมบ้าง งานโรงเรียนอ่ะไม่ได้เงินสักบาท ฝากด้วยนะตัวย
กูอีกละ
เราดีใจนะ ที่ต่วยมีความกระตือรือร้น สมเป็นสมาชิกชมรม ยังไงก็อัปเดตด้วยนะ ไปเถอะแจ็ค
โดนในพวกนี้วางยาอีกแล้วหวังว่าเคสนี้จะชิวๆนะ
สปอนเซอร์ใช่ไหมเปลี่ยนตลอดเลย
ห้าเปอร์เซ็นต์
อะไรอีกอะ
จากที่คุยกับนายอะเราคำนวณว่ามีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่นายจะโผล่มาช่วยเรา เหนือการคาดหมายนะเนี่ย
เรามาที่นี่ก็เพราะตำนานห้องวิทย์ต่างหาก เธอเข้าไปทดลองไม่ได้เพราะเจออะไรแปลกๆใช่ไหม
แกต้องทำตอนดึกด้วยว่ะ
ก็ประมาณนั้นแหละ หลังสี่ทุ่มอะเราจะมึนหัวจนจำอะไรไม่ได้เลย แต่เรา